มีคนอยู่ข้างหลังอีกเหรอ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยยังมีอีกเหรอ มาทำไม เก็บอีกบ้างครับ นะ เฮ้ย เสียง เอาดิ หัวแตก หัวแตกไปดี เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอีกนะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sausage Man หรือว่ามนุษย์ไส้กรอกนะครับ เป็นอ่าเกม แบทเทิลรอยัล นะครับผมแนว อ่า กวนๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าอาวุธนี่ใช้ได้เลยครับ ครบเครื่องครับ มีฟังก์ชันหลากหลายนะครับ มี sniper อาร์ พี จี ก็มีครับ อ่าปืนอ่าไรเฟิลนะครับผม ปืน sniper อ่า ปืนกลเบา ปืนพก ปืน machine gun อะไรเยอะแยะครับ ปืนลูกซองมีธนูด้วยนะครับ มีระเบิด เยอะแยะครับ มี hook นะครับ เอาไว้ใช้ขึ้นไป อ่าข้างบนอย่างนี้ครับ นี่ นี่ครับ เอาไว้ใช้ขึ้นหลังคาได้นะครับ นี่สามารถ hook ขึ้นไปได้นะครับ นี่ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ hook นะครับผม อืม ก็มีพวกยาก็เหมือนเกม Battle Royale ทั่วไปนะครับ อ่า มีเห็ดกินแล้วขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับ สามารถทนการยิงปืนของปืนได้นะครับ ในระดับหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลอง จับปืนไปยิงเล่นสักหน่อย ปืนระดับ อ่า สีทองทองนี่คือระดับแรนะครับผม โอเค เนี่ยปืน เอ ยู จี ผมชอบเล่นมากเลยครับ เดี๋ยวเก็บกระสุนไปเยอะๆหน่อยครับ นี่มีของแต่งปืนนะครับ นี่ของแต่งปืนพวกนี้นะครับ มี scope นะครับ คูณสองคูณสามคูณสี่คูณแปดคูณสิบหกนะครับ โอเค คูณไปให้หมดนะครับ เก็บกระเป๋าสักหน่อยครับ นี่มีหมวกมีระเบิดครับ เราไม่ต้องครับ เราแต่งตัวชิวๆครับ อันนี้เป็นแบบ โหมดฝึกซ้อมของเราเองนะครับผม นี่ ตรงนี้ก็มีปืนให้เลือกครับ ตรงนี้ก็เป็นสนามฝึกซ้อมนะครับ นี่ครับ มันก็ยิงได้ประมาณนี้นะ โอเค อืม โอเคครับ ใครจะมาตั้งค่าก็มาในโหมดนี้ได้ครับ เวลาตั้งค่าไจโรหันซ้ายหันขวาอะไรประมาณนี้ หรือว่าตั้งค่าหน้าจอนะครับ สามารถกดปุ่มตั้งค่าไปได้เลยครับ แล้วเกมเป็นฟังก์ชันภาษาไทยแล้วนะครับ นี่ความไวสามารถตั้งค่าได้ครับ การควบคุมมีสามแบบให้เลือกนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งค่าแบบแรกแล้วก็ไปตั้งหน้าจอเอาเองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ก็มีฟังก์ชันอ่าประมาณนั่งหลบนะครับ แล้วก็ ชูปืนขึ้นเหนือหัวแบบนี้แล้วก็ยิงนะครับผมนี่สามารถกดยิงได้นะครับ แต่ว่าเล็งไม่ได้ถ้าเล็งนี่ มันจะเป็นการนั่งยิงปกตินะครับผมสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ครับ แต่ว่า ยืนแล้วเอียงนี่ครับ แล้วก็ยิงนะครับประมาณนี้นะครับนี่ ยิงไม่แม่นเลยโอเคโอเค ประมาณนี้นะครับ ก็มีรถให้ขี่เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูรถกันก่อนนะครับ ดูรถ ลูกบอลขี่ได้ด้วยนะครับ นี่ ลูกบอลนี้นะครับ นี่กดขี่นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่มีจุดวาร์ปด้วยครับ เราวาร์ปไปลงรถเลยครับ นี่ มีรถหลากหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวเราลงลูกบอลก่อนนะนี่มีรถแบบนี้ มีรถนี่ครับ มีอ่าม้าด้วยนะครับ ม้าหรือหมูไม่รู้นะครับ แต่ว่าในนี้เขาเขียนว่าม้านะครับนี่ สามารถขี่ได้นะครับ ไปไปไปวิ่ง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 นี่ประมาณนี้ครับเกรียนเกรียนนะครับ วิ่งไปป่วนนะครับ ป่วนเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะครับ นี่ครับอ่าจุดนี้สามารถไอตัวนี้สามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้นะครับ เราสามารถขี่ได้ครับ นี่เดินหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็จุดไฮไลท์คือนี่ครับเปลี่ยนร่างเป็นหุ่นยนต์ครับผม แล้วหุ่นยนต์สามารถยิงได้ด้วยครับ นี่ดูครับ นี่ครับ แต่ว่าต้องค่อนข้างที่จะชาร์จนิดหนึ่งครับ แล้วก็ยิงนะครับ ไอมียานอวกาศด้วย ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ นะครับ สามารถบินขึ้นได้ด้วย ยู เอฟ โอ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันก่อนครับ โอ้โห มีสัตว์ประหลาดด้วยครับตรงนี้ สลาม อ่า สลามตรงนี้สามารถกระโดดเด้งดึงได้ครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห แล้วก็ไปเล่นกันได้ครับ จังหวะกระโดดสามารถยิงได้ด้วยครับ ก็ประมาณนี้ ไอ้มังกรครับ ขี่ได้ด้วยครับ นี่ บินขึ้นได้ด้วยครับ ไม่ต่างกับ ยู เอฟ โอ เลยครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เพื่อนสามารถเกาะได้นะครับ นี่ ขึ้นได้สี่คนเลยครับ จังหวะนี้ ขึ้นได้แล้วเพื่อนสามารถยิงได้ด้วยครับ คนขับยิงไม่ได้แค่คนเดียวนะครับ นี่ สลับตำแหน่งยิงได้นะครับ นี่ แล้วก็เปลี่ยนไปขับครับ ถ้าใครเล่นคนเดียวนะครับ แต่ว่าเล่นกับเพื่อนบอกเลยว่าสนุกจัดๆครับ อืม คนขับนะครับ นี่ เปลี่ยนมา เป็นคนยิงกันบ้างครับ นี่ครับ คนยิง นี่ครับ โอเค ลงก่อนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ห้องซ้อมถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้ผมสร้างห้องซ้อมเพื่อเข้ามาเล่นคนเดียวนะครับ จะได้ไม่วุ่นวายนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองไป เล่นในเกมกันก่อนนะครับผม
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด ปาร์ตี้นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือก map ได้นะ หรือจะสุ่มก็ได้นะในมีสี่คนหรือคนเดียวก็ได้สองคนสี่คนนะครับผม อันนี้ก็โหมดอ่า arcade นะครับ ซึ่งจะเป็น map ที่เล็กนะครับ สามารถไปสี่คนได้สองคนได้นะครับ คนเดียวก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูปาร์ตี้อย่างรวดเร็วนะครับ โหมดเล็กๆนะครับ จะจบเร็วๆหน่อยนะครับ โอเค ไปดูโหมดนี้กันก่อนครับผม นี่ก็กดไปเลยครับ
เสียงค่อนข้างที่จะดังครับ เดี๋ยวผมขอตั้งค่าเอาเสียงลงนิดนึงครับ ไม่ทันแล้วครับ โอเคครับ อันนี้ก็หมอกมัน
ก็คุมพื้นที่ประมาณนี้นะ อันนี้คือแมปทั้งหมดนะครับ แต่ว่าโซนหมอกบีบมาอยู่เหลือแค่นี้นะครับ เราก็ต้องลงไปเก็บปืนกันก่อนครับ ปืนค่อนข้างเยอะนะครับในโหมดนี้ มาถึงเราก็เจอปืนเลยครับ นี่มัน sniper นี่ว่ามีคนอยู่ข้างหลังอีกเหรอ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ เฮ้ยยังมีอีกเหรอ มาทำไม เฮ้ยเฮ้ยมีการยิงกันครับทุกคนเก็บเป๋า เก็บเป๋า โอเค สวยงาม มีของแต่งปืนอะไรให้เก็บอีกบ้างครับ นะ เฮ้ย เสียง เอาดิ หัวแตก หัวแตกไปดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนอีกนะครับ โอเค สวยงาม มาเก็บของก่อนครับ โอเค ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเว้ย อะไรอ่ะ ยิงอะไรอ่ะ ต้องการสโคปมาก ต้องการสโคปมากครับตอนจังหวะนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ สลับสโคปก่อนครับ ซูมหกเท่านะ คา คาต้องซูมหกเท่าครับ โอเค สวยงาม ตอนนี้เราอยู่ในวงอยู่แล้วนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องรีบนะครับ ผลปะนะ สวย เก็บไปหกแล้วครับ ตอนนี้เหลือสามคนนะ เราพยายาม safe safe ไว้ก่อนนะครับ เฮ้ย มีเสียงปืนครับทุกคน ขึ้นยังไงเนี่ย อะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆโอ้โห เดี๋ยวหมอบหมอบดูเชิงก่อนครับ เจอแล้วครับทุกคน มีคนวิ่งมานะ เรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่งครับทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ไม่รู้อีกคนอยู่ไหนเหมือนกันนะ อาจจะอยู่ในป่าก็ได้นะครับ เฮ้ย มีคนบินครับ มีคนอยู่ เอ๊ะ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  อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห สวยงามครับทุกคน โอ้โห คนสุดท้ายนี่ เล่นเอาโคตรโหดเลยนะครับ เขานั่งหลบอยู่ตรงนี้ เรามองไม่เห็นนะครับ โอเค เกือบตายเหมือนกัน เกือบไม่รอดนะครับ ใช้สมาธิอย่างสูงครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแมปเล็กๆนะครับผม ก็ใช้เวลาไปนานพอสมควรนะครับ แปดนาที ก็ ลงเล่นกันได้ครับ สนุกสนุกใช้ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ แต่ว่าถ้าแมปใหญ่อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับผม อ่า ก็จะเป็น อ่า ในโหมดคนเดียว สองคนหรือ สี่ คนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเกม Sausage Man ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว อ่า การตั้งค่าอาจจะมาสอน กันอีก ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม อ๋อ ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับ รับรองสนุกมากๆครับผม